พนักงานบริษัทมินอีเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า 400 คนรวมตัวกันประท้วงที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อเรียกร้องให้บริษัทจ่ายค่าแรง75%ของค่าแรงตามกฎหมายกำหนดกรณีที่โรงงานหยุดทำการชั่วคราวกลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่าเคยไปสอบถามที่บริษัทหลายครั้งแต่ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดค่ะและอ้างว่ารอการกู้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะก่อนเมื่อบริษัทพร้อมเดินเครื่องพนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานก็จะได้รับการทบทวนเรื่องการจ่ายค่าแรงจึงทำให้คนงานทั้งหมดไม่พอใจค่ะ
แล้วก็จมน้ำได้รับความเสียหายเยอะก็คือว่าจะไม่จ่ายให้เรา แต่ทีนี้คือเรามาจะมาถามกันเพราะว่าในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ที่บริษัทแล้ว
บริษัทอะไรคะ
บริษัทมินอีกประเทศไทยจำกัด
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เราล่ะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ให้ก็คือว่าเราก็จะขอทางประกันสังคมว่าถ้าเพราะว่าประกันสังคมเคยออกข่าวไว้ว่า ถ้าเกิดบริษัทไม่จ่ายจะให้เรา3,000คือว่าตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ลำบากมากก็ไม่ได้คือบ้านก็ไม่ได้นอนอยู่แล้วนอนปั๊มทุกวันนี้มาเป็นเดือนแล้วแล้วยิ่งมาเจอแบบนี้
เบื้องต้นแรงงานจังหวัดเข้ามาเจรจาระหว่างตัวแทนคนงานและบริษัทเพื่อหาข้อยุติค่ะโดยกำหนดให้วันจันทร์นี้มาฟังผลสรุปอีกครั้งขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการรองรับเหตุฉุกเฉินกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์พื้นที่ประสบอุทกภัยว่ามี 20 จังหวัดประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 5,300,000 คนและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 564 รายสูญหาย 2 คนโดยจังหวัดที่ประสบอุทกภัยได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีศรีสะเกษร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ฉะเชิงเทราและจังหวัดนครนายกค่ะ